เดินมาเลยค่ะเดินมา ผ้าถุงยาวนิดนึงระวังล้ม เดอะมอลล์อากาศเย็นมาก อีกนิดเดียวหิมะตกแล้วเนี่ย แล้วใส่เสื้อสายเดี่ยวด้วยตอนนี้หนาวมากเลย มีคุณพ่อน้องคนไหนว่างๆไหมคะมาโอบดิฉันไว้สักหน่อย <laughs> จะหวังรปภคงไม่ได้แล้วเอาเป็นคุณพ่อของน้องแล้วกัน หมายเลขหนึ่งน้องชมพู หมายเลขสองเด็กหญิงนาดาน้องนาดาเด็กหญิงพิมนาดา แอร์เย็นมากเลยหมายเลขสามน้องแพรพลอยเด็ก หมายเลขสี่ น้องหลินเหมยเด็กหญิงลินลดาวงศรี แล้วก็ผู้ปกครองใครให้น้องได้ไปต่อเข้ารอบ5คนโดยอัตโนมัติ Popular Vote ตอบโจทย์ดีที่สุดนะคะ สวยจังเลยน้องเนเน่นะคะหมายเลข5ผู้เข้าประกวดหมายเลข6น้องอลิสเด็กหญิงนันทิยาอิ่วอรุณ กรรมการจะดูจากภาพรวมนะคะความสวยเสื้อผ้าหน้าผม กริยามารยาทการเดินการไหว้ หวานละมุนนีก็10เต็มไปค่ะ สักครู่เราจะให้โหวตกันด้านหน้าเวที และหมายเลข5น้องเนเน่นะคะน้องเนเน่ หมายเลข6น้องอลิสเดินมาติดๆเลยนะฮะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข7น้องลิปดา ณัฐนิชาคงจันทร์